สวัสดีค่ะ แอป Milieu Survey นะคะ เป็นแอปสำหรับการทำแบบสอบถามค่ะ ตัวนี้จะมีแบบสอบถามเข้ามาทุกวันประมาณ 1-2 แบบสอบถามนะคะ แอปนี้น่าสนใจมากๆตรงที่ว่า 5,000 คะแนนเราสามารถแลกเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลเด็กได้นะคะ เป็นจำนวน 100 บาท แอปไม่ยากค่ะ ขอแนะนำว่าแค่ 1 คนต่อ 1 บัญชีเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแอปมีการตรวจสอบ ตรวจสอบอะไร ตรวจสอบคือเวลาการทำแบบสอบถามนะคะ จะมีการเช็คคำถาม เช่น สีแดง แล้วแบบสอบถามจะมีช้อยประมาณสารพัดสีเลย แต่จะมีสีแดงอยู่ ให้เราเช็คกดสีแดงตามที่คำถามในของแอปอะค่ะ ระบุมาอาจจะเป็น1บวก1เท่ากับอะไร ให้เราตอบตรงนั้นนะคะ เราไม่สามารถทำมั่วได้ ถ้าทำมั่วจะมีอีเมลนะคะ แจ้งเตือนเข้ามาในอีเมลเรา ที่เราสมัครกับแบบสอบถามนี้ไว้นะคะ เป็นการเตือน ถ้าคุณยังทำมั่วอีก ก็จะบล็อก user ของเราไปเลยค่ะสำหรับรางวัลนะคะ การแลกรางวัลก็จะมี บริจาคมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะคะจำนวน 100 บาท 5,000 คะแนนก็สามารถบริจาคได้แล้วค่ะ บัตรของขวัญเทสโก้ 200 บาท เติมเงินโทรศัพท์ 200 บาท แล้วก็สำหรับใครที่จะเป็นเงินสดโอนเข้า PayPal นะคะ 300 บาท ใช้คะแนนทั้งหมด 15,000 คะแนนค่ะ หรือว่าจะโอนเงินเข้า True Money Wallet นะคะ 300 บาทเหมือนกัน ใช้ทั้งหมด 15,000 คะแนนเช่นกันค่ะ